อิทธินาคิน ภาคที่3 นาคาอหังการ ตอน อำนาจอิทธิเนตร ฟากฟ้าแห่งวิรุณปภา เริ่มปั่นป่วน ปรากฏมหาเมฆแผ่ปกคลุมมา เหนือมหาสมุทรกว้าง ทางทิศอุตระ สายฟ้าอัศนี วิ่งพลุ่งพล่านปลาบปลาบ พร้อมเสียงฟ้าครึงครัน ก้องดังมิขาดสาย ไม่ช้าร่างอันใหญ่ยักษ์ ของจอมอสุรนาคาวรินธร ก็พลันปรากฏเรืองแสงสว่างพราว เจิดจรัสด้วยสายวิชุ ที่กรีดกรายอยู่ทั่วร่าง ตามด้วยเหล่าอสุรนาคา เหล่าไพร่ฟ้าแห่งวิรุณปภา แรกเริ่มเข้าใจว่า ถูกจู่โจมด้วยเหล่าทัพอสุรนาคา ทั่วทุกเชิงเทินหอรบ ล้วนปรากฏพลศึกนาคาขึ้นประจำที่ กระทั่งกันตะริปรากฏกายขึ้น ที่พื้นนอกเขตปราการ ทั้งหมดจึงจดจำได้ ต่างพากันออกจากกำแพงเมือง ตรงไปที่ชายหาด เพื่อรอต้อนรับวรินธร ในเหนือแห่งพวกตน ร่างนาคายักษ์ของวรินธร ยังคงก่อกวน มวลอากาศเหนือท้องทะเล ให้ปั่นป่วนคลุ้มคลั่ง ก่อเกิดเป็นมหาวาตะใหญ่ สาดซัดออกรอบทิศ แต่สำหรับเหล่าวิรุณาคาแล้ว นี่เป็นการประกาศศักดาอันยิ่ง พลรบจำนวนมาก ล้วนพากันคืนร่าง เป็นวิรุณาคา ทะยานออกไปล้อคลื่นเล่นลม กันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางเกลียวคลื่น แรงลม และมหาเมฆที่เริงรำ วรินธรรอจนไพร่ฟ้าพลศึก ยอมรับโดยท่วนทั่วแล้ว จึงปรากฏกายคืนสู่ร่างแปลงมนุษย์ ภายใต้อาภรณ์แห่งอสุรราชันผู้ยิ่งใหญ่ เขายืนผงาดเป็นสง่าอยู่บนผาสูง ทอดเนตรมองดูประชาราษฎร์แห่งตน พวกเจ้าจงยอมศิโรราบต่อเรา นับแต่นี้ไป มหายุคแห่งอิทธินาคิน ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว วรินธรประกาศด้วยสุรเสียงอันกึกก้อง ดังกังวานไปทั่วพื้นทรายหาดกว้าง เสียงพลศึกที่ฮึกเหิม ต่างพากันชูศาสตราวุธ และโห่ร้องก้องดัง แข่งกับเสียงคลื่นลม สัชยาปรากฏตัวมาใกล้ พวกองค์ท่านเทตรามาถึงแล้ว สัชยากระซิบบอก ข้ารู้แล้ว ปล่อยให้พวกเขาเข้ามา วรินธรเอ่ยตอบเหมือนไม่ใส่ใจ ไม่ช้ามวลเมฆใหญ่ก็เริ่มเปิดออก ปรากฏยานเพตรา เคลื่อนตัวผ่านลงมา แล้วลอยนิ่งอยู่เหนือท้องน้ำกว้าง พวกเหล่าวิรุณาคาต่างหันมอง เทตรายืนอยู่ที่หัวเพตรา มีเตชินและเวชน ยืนขนาบสองข้าง แววตาทั้งสองมิสู้สบายใจนะ ขณะที่เทตราดูสงบงันมากกว่า เอาเถิดวรินทร ในเมื่อเจ้าครอบครอง กองทัพเหล่าอสุรนาคา แห่งพุทธปรการสิ้นแล้ว เราจะไม่ใส่ใจในเรื่องนั้น แต่การจะดึงเอาวิรุณาคาเข้าร่วม เพื่อสนองความกระหายอำนาจแห่งเจ้านั้น สมควรแล้วหรือ เทตราเอ่ยถามมา วรินธรค่อยหันมาประจันกับเทตรา องค์ท่านกล่าวเช่นนี้ หมายความว่ากระไร พวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นไพร่ฟ้า ภายใต้การปกครองแห่งข้า ใหญ่ข้าจึงมิมีสิทธิ์นำทางพวกเขา วรินธรย้อนถามกลับ ก่อนจะปรายเนตรไปมองเตชินและเวชน ไม่เพียงแต่เหล่าวิรุณาคาเท่านั้น เตชินและเวชนน้องเรา เหตุใดพวกเจ้ายังนิ่งเฉย จงมาร่วมมือกับข้า สร้างวีรกรรมอันลือลั่น ให้สั่นสะเทือนฟ้าดินกันสักครั้ง ให้เหล่าเทพพูดแลมนุษย์ แห่งอันตรวิยาโลกธาตุได้รับรู้ถึง อำนาจแห่งอิทธานุภาพของพวกเรา เหล่าวงสายนาคาทั้งผอง วรินธรร้องถามชักชวนไป เตชินกับเวชน กลับนิ่งอึ้งมิอาจตอบคำใดๆ เรื่องนั้นมิยากวรินธร ขอเพียงเจ้าเอาชนะข้าได้ พวกเขาเหล่านี้ ย่อมมิอาจต้านทาน อำนาจแห่งเจ้าได้อีกต่อไป เทตราร้องท้าไป ดี เป็นท่านรนหาที่เอง อย่าได้โทษข้าผู้น้อย มิมีคารวะต่อผู้ใหญ่ วรินธรกล่าวแล้วทะยานขึ้นไป เปลี่ยนร่างเป็นอสุรนาคา ที่เรืองรองด้วยฤทธิ์อำนาจอันเกรี้ยวกราด เตชินกับเวชน พลันตัดสินใจพิทักษ์เทตรา ทั้งสองก้าวมายืนขวางไว้ ทว่าเทตราพลันยกมือขึ้นห้าม ธรรมรงค์วงงามพลันเจิดจรัส ด้วยเปลวพลังแห่งอิทธิเนตรอันแก่กล้า วรินธรพลันพ่นลำวิชูอันร้อนแรงเข้าใส่ เทตราเพียงยื่นมือข้างนั้นไป ก็ปรากฏกำแพงเวทอันแข็งแกร่ง สว่างพราวขึ้นปะทะ ทำให้สายวิชุกระจายออกรอบทิศ อำนาจอิทธิเนตรแห่งธีรการ เข้มแข็งสมคำร่ำลือ แต่ท่านยังรู้จักอสุรพูดนาคา ผู้คืนชีพจากคันอสูรแห่งแดนอบาย เช่นข้าน้อยเกินไป วรินธรบอกกล่าวเสียงก้องดัง พังพานใหญ่ทั้งคู่พลันคลี่กลางออก เรืองแสงสว่าง ด้วยเปลวรังสีอันร้อนแรง ก็เกิดเป็นคลื่นความร้อนแผ่พุ่งเข้าหา ทั้งเสาใบและทั่วยานเพตรา ก็เริ่มลุกติดด้วยเปลวเพลิง แม้แต่เกลียวคลื่นเบื้องล่าง ก็เริ่มเดือดพล่าน เตชินกับเวชนหันมองรอบด้าน เวชนรีบใช้มหาเวท ดึงเอาสายน้ำมาช่วยดับไฟ เทตราเริ่มปรากฏหยาดเหงื่อผุดพราย องค์ท่าน เตชินเรียกขึ้น แต่เทตรายังมิได้หันมา อิทธิของวรินธรเพิ่มพูนขึ้นเป็นทัพทวี ข้ามิอาจออมมือให้อีกแล้ว พวกเจ้าจงนำยานเพตรานี้ถอยไป นี่คือบัญชาแห่งข้า เทตรากล่าวแล้ว เลื่อนลอยขึ้นจากราชยาน เคลื่อนคุกคามเข้าหาวรินธรอย่างมิกลัวเกรง เตชินคล้ายยังลังเล แต่เวชนก้าวเข้ามาใกล้ ตอนนี้พี่ท่านวรินธรมิใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาถูกครอบงำด้วยแรงเคียดแค้นอาฆาต ที่มิอาจควบคุม หากพวกเราเข้าร่วมกับอสุรนาคาในตอนนี้ รังแต่จะก่อความเดือดร้อน ไปทุกหย่อมหญ้า สร้างทุกเข็น แก่เหล่าประชาไพร่ฟ้ามิจบสิ้น เราจำต้องทำตาม บัญชาแห่งองค์ท่านเทตรา เพราะมีแต่องค์ท่านเท่านั้น จะเป็นที่พึ่งให้กับเราทุกคน ไปกันเถิด เวชนชี้เหตุและผลให้เตชินฟัง แล้วทั้งสองก็พายานเพตรา เคลื่อนถอยห่างออกไป การปะทะพลัง ระหว่างนาคราชันทั้งสอง ยังเป็นไปอย่างหนักหน่วงรุนแรง มิมีผู้ใดยินยอมผู้ใด ในเมื่อองค์ท่าน มีอารมณ์ร่วมสนุกด้วย ข้าย่อมต้องตอบสนองอย่างเต็มที่ วรินธรกล่าว แล้วขยายขนาดร่างของตนขึ้นอีก เกร็ดสีดำวาวรอบตัว เบ่งพองออกจนคล้ายชุดเกราะ ที่สานขึ้นด้วยใบมีดอันคมวาว วันนี้หากเจ้า มิยอมเลิกล้มเจตจำนง จากไปตามหนทางแห่งตน เราในนาม ผู้นำสูงสุดแห่งนาคาสิตริน ย่อมไร้ทางเลือกอื่น เทตรากล่าวแล้ว คืนร่างกลับเป็นปฐวีนาคาที่ยิ่งใหญ่ ทั้งงดงามด้วยเปลวอิทธิอันเรืองรอง ไม่น้อยหน้าวรินธร นานเหลือเกินที่มิมีผู้ใด ได้พบเห็นร่างที่แท้จริง ของจอมราชินาคาผู้สูงส่ง เมื่อผสานเข้ากับ อิทธิเนตรแห่งธีรการ ล้วนทำให้พลานุภาพของนาง ยิ่งมายิ่งเจิดจรัสไร้ขีดขั้นจำกัด ดี สมใจข้านัก วันนี้จะได้ประลอง กับมหาอิทธิทั้งสอง เตรียมรับมือ วรินธรประกาศก้อง ก่อนพุ่งทะยานเข้าจู่โจม พัวพันกับร่างนาคาของเทตรา ทั้งสองสู้รบกันอย่างรุนแรง เหนือฟากฟ้าแห่งห้วงสมุทร ก่อกวนจนมวลอากาศรอบบริเวณ คลุ้มคลั่งไปทั่ว สัชยานิ่งมอง ด้วยแววตาเป็นกังวล เหล่าไพร่ฟ้าแห่งวิรุณปภาก็เช่นกัน กันตะริเอง ก็นิ่งจ้องไม่วางตา แต่ยังมีสติพอที่จะหันมองดู ท่าทีของเหล่าอสุรนาคาที่เหลือ จอมนาคาทั้งสองสู้รบกัน จนพัวพันหายเข้าไปในหมู่เมฆ กำลังแรงแห่งการปะทะ ฉีกกระจายหมู่เมฆออกรอบทิศ ไม่ช้าก็พัวพันกันหล่นหายลงไป กระแทกพื้นน้ำ จนแตกซ่านเป็นช่องใหญ่ ทว่ายังมิยอมเลิกรา และเห็นคลื่นลมแตกกระจาย สาดซัดออกรอบด้าน กระทั่งปรากฏแสงสว่างพวยพุ่ง ขึ้นมาจากใต้ท้องน้ำ ร่างของวรินธร เคลื่อนถอยห่างออกมา ขณะที่เทตรา ปรากฏขึ้นจากห้วงสมุทร นางกลับกลายเป็น นาคาสามเสียนขนาดมหึมา แผ่พังพานกว้าง เรืองแสงสีทองสุกปลั่ง เจิดจ้าไปทั่วบริเวณ ทำให้ทุกคนล้วนตื่นตะลึง แม้แต่วรินธรเอง วรินธร จงไปตามทางของเจ้า ผู้ใดในนาคาสิตรินที่คิดร่วมทาง เราจะมิห้ามปราม แต่ผู้ที่มิได้สมัครใจเข้าร่วม กับเหล่าอสุระ จงอยู่กับเรา เสียงของเทตราก้องดัง และทรงอำนาจ วรินธรค่อยคืนกลับร่างแปลงมนุษย์ แววเนตรที่เครียดขึ้น จ้องมองเทตราอย่างมิวางตา ได้ ธีรการ เมื่อเจ้ายังอยู่เบื้องหลัง วันนี้ถือว่าข้า ได้ลิ้มลองมหาอิทธิเนตรของเจ้าแล้ว น่าเสียดายที่ข้า ยังมีหนี้แค้นต้องทวงถาม ไว้เสร็จศึกกับเหล่าเทพ ข้าจะมาพิสูจน์ความเป็นตายกับเจ้าใหม่ วรินธรกล่าวก่อนจะหันมา ข้าก็จะมิห้ามพวกเจ้าเช่นกัน ผู้ใดประสงค์ติดตามข้า จงมา วรินธรกล่าวแล้วทะยานร่างขึ้นสู่ฟากฟ้า กลับกลายเป็นนาคาใหญ่ พุ่งหายเข้าไปในหมู่เมฆ สัชยารีบติดตามไป กันตะริค่อยหันไป พลรบนาคาทั้งหลาย ที่เคยปฏิญาณตน จะติดตามนายท่านวรินธรตลอดไป ผู้ใดที่ยังยึดมั่นในคำปฏิญาณนั้น จงตามข้ามา กันตะริกล่าว แล้วคืนร่างทะยานตามไปอีกคน เหล่าพลศึกวิรุณาคาจำนวนมาก ต่างพากันคืนร่าง เคลื่อนตามไปเป็นทิวแถว จนแลเกลื่อนกลาดเต็มฟากฟ้า คงเหลือเพียง เหล่าไพร่ฟ้าที่มิใช่พลรบ เทตรากลับคืนสู่เอกยาน ที่เตชินและเวชน เคลื่อนเข้ามารับ นางคืนสู่ร่างแปลงมนุษย์ จงจัดกำลัง มาช่วยปกป้องวิรุณปภา และเหล่าไพร่ฟ้า อย่าให้พวกเขาต้องเสียขวัญ มากไปกว่านี้ เทตรากล่าว แล้วหันเดินกลับเข้าไปในยาน เตชินหันมองหน้ากับเวชน ทั้งสองล้วนมีอาการวิตกกังวลมิต่างกัน ก่อนจะพากันแยกย้ายไป จัดกำลังพลรบในส่วนของตน เสร็จสิ้นแล้ว ก็เข้ามาภายในห้องโถงใหญ่ ของราชยานเพตรา สิ่งที่ทั้งสองเห็น แทบจะทำให้สูญสิ้นทุกความหวัง เวชนคล้ายได้สติก่อน เขารีบวิ่งเข้าไป ประคองร่างของเทตราขึ้นมา ใบหน้านางเปรอะเปื้อนไปด้วย คราบโลหิตสดๆที่นางกระอักออกมานองพื้น เตชินรีบตามเข้ามา ด้วยสีหน้าซีดเผือด องค์ท่านเทตรา เวชนร้องเรียก นาคาชราค่อยเผยอเปลือกในยเนตรขึ้น แววเนตรที่แตกซ่าน ค่อยรวมตัวฟื้นคืนสติ อายุข้ามากแล้ว พวกเจ้ามิต้องวิตกกังวลไป ด้วยอำนาจแห่งอิทธิเนตร ข้าจะยังมิเป็นไร วางใจเถิด ข้าต้องอยู่รอดูวรินธร ฟื้นคืนสำนึกที่แท้แห่งตนให้ได้ก่อน เหล่านาคาจำต้องมีผู้นำที่เที่ยงธรรม เทตราพยายามบอกกล่าว ทั้งสีพักที่อิดโรย นางพยายามประคองตนลุกขึ้นนั่ง เตชินรีบเข้าไปช่วย จงปิดความเรื่องนี้ไว้ ข้าจะกลับไป พักรักษาตัวที่ปฐวิชา ภาระทั้งหลายในนาคาสิตริน คงต้องตกเป็นหน้าที่พวกเจ้าทั้งสอง จงจำไว้อย่าเคลื่อนไหวโดยพลการ อำนาจแห่งอิทธิเนตรธีรการ จะปกป้องทุกคน ภายในมหาทวีปแห่งนี้เอง เทตราบอกกล่าว แล้วจะทำอย่างไร พี่ท่านวรินธรจึงจะหวนคืน เตชินสอบถามไปทันที เทตราได้แต่ทอดเนตร เมื่อมองไปยังฟากฟ้า เรื่องนี้คงมีแต่มินรีเท่านั้น ที่กระทำได้ เทตราเอ่ยตอบ มหาปราสาทเพตราแห่งกปัญจิรา ยังคงล่องลอยอยู่อย่างเงียบงัน ท่ามกลางอนันตภาวะ ของมหาดาราติยสมุทรอันไพศาล ภายในโถงห้องอันโอฬาร ศิรนารายังคงประทับนั่ง อยู่บนบัลลังก์อาจ ทอดสายเนตรมองดู ฉากแห่งการต่อสู้ ภายในเปลวเวท จากอาคมอย่างรู้ที่กลางห้อง ไกวีระยืนอยู่ใกล้ๆภายในห้อง นอกจากอรกัน ผู้กำกับเวทอีก3 คน ล้วนไม่มีขุนพล หรือเสนาพูดอื่นๆอยู่อีก ศิรนาราเอนหลังพิงพนักบัลลังก์ ด้วยสีพักพึงพอใจ เขายกมือขึ้นลูบคาง คล้ายกำลังครุ่นคิดคำหนึ่ง เพลานี้วรินธร เต็มไปด้วยความฮึกเหิมอหังการ ด้วยพลังอำนาจที่ได้ จากการเพาะบ่มภายในครรภ์อสูร เชื่อว่าไม่ช้า หลังประลองฤทธิ์กับเทตราแล้ว มันจะต้องบุกไปท้าทายเหล่าเทพ ที่อมรบดีสิทธิยะอย่างแน่นอน เห็นที่เราสมควร เดินกลศึกขั้นต่อไปได้แล้ว ศิรนาราเปรยขึ้น วรินธร สิ้นสำนึกแห่งวิรุณาคา ด้วยความอัปยศกับแค้น มันไม่มีความห่วงใยสนใจ ในเหล่าพลรบ ทั้งวงสายวิรุณและอสุระ มันมีแต่ความอหังการถือดี ในมหาอิทธิอำนาจแห่งตนเท่านั้น ไกวีระเปรยขึ้น และนั่นคือ สิ่งที่อิสรินมิคาดคิด มันเข้าใจว่าการปล่อยวรินธรออกมาในภาวะนี้ จะเป็นการจำกัดการศึกให้คับแคบลง แต่หารู้ไม่ แท้จริงเป็นการปลดปล่อย อสูรร้ายออกสู่โลกธาตุ ณ บัดนี้ วรินธรมิมีสิ่งใดอยู่ในสายตา มันต้องการเพียงแสดง ศักดานุภาพอันยิ่งใหญ่ ของตนสถานเดียว แต่ข้าจะทำให้อิสริน และทุกคนต้องผิดคาดอย่างร้ายแรง การศึกจะต้องแผ่ขยายออกไป มิใช่จำกัดอย่างที่มันคิด ถึงเวลาแล้วไกวีระ จงพิสูจน์อิทธิอำนาจ และตบเดชะของเจ้า ให้อันตรวีราได้ประจักษ์ ศิรนารามีบัญชา ที่ทำให้ไกวีระ ถึงกับตาเรืองวาว รับบัญชาองค์อธิราช ข้าและพวกรอวันเวลานี้ มานานแล้ว ไกวีระกล่าว แล้วสลายร่างจากไปทันที อันตรวีรา สิ่งใดที่พวกเจ้าทำกับข้าไว้ มันจะต้องได้รับ การชดใช้อย่างสาสม โลกธาตุแห่งนี้จะต้องพินาศ ด้วยแรงแค้นแห่งข้า ศิรนารากล่าว ด้วยแววเนตรที่ลุกโชน จากเพลิงอาฆาต ขบวนอาชา ของนรนินและพวกกว่า10 คน ควบตะบึงเข้ามาใกล้ เขตอาสมแห่งสัตยา พวกเขาชะลอฝีเท้าอาชาของตนลง แล้วย่างเหยาะเข้าไป เมธาคล้ายรับรู้ เขายืนรออยู่ข้างๆอินยา อาชาตัวโปรดของนันทิชา นรนินย่อมจำมันได้ เขาลงจากหลังอาชา แล้วก้าวเข้าไปแสดงคารวะ ตามสบายเถิด ท่านแม่ทัพ เมธาทักทายตอบ นรนินรีบเข้าไปใกล้ อินยาก็คล้ายจะจดจำเขาได้ มันส่งเสียงครางเบาๆ ที่แท้ เจ้าก็มาอยู่ที่นี่เอง ข้าให้คนออกตามหาแทบแย่ นรนินกล่าว พร้อมแววตาห่วงใย อินยาก็ส่งเสียงร้องตอบรับ ข้ารู้ เจ้าก็คงคิดถึง นายหญิงนันทิชาของเจ้า เช่นเดียวกับข้า แต่อย่าห่วงเลย แม่หญิงนันทิชา ยังสุขสบายดี ไม่ช้าก็คงกลับมา ดูแลเจ้าเช่นเคย นรนินเอ่ยปลอบ ก่อนจะหันมาทางเมธา ท่านเมธาจารย์ เรียกข้ามาพบ มีเหตุอันใดหรือ นรนินถามไปตามตรงทันที เมธายังคงรอยยิ้มน้อยๆที่มุมปาก มิมีเรื่องสำคัญใด เราเพียงต้องการสอบถาม และเตือนถึงบางเรื่อง ที่กำลังจะมาถึงเท่านั้น เมธาเอ่ยตอบ นรนินฟังแล้วต้องขมวดคิ้ว เขาเริ่มรับรู้ถึง ลางสังหรณ์มิสู้ดีบางอย่าง บัดนี้วรินธรถูกหล่อหลอมขึ้น เป็นจอมอสุรนาคาที่ไร้กาจ คงยากที่จะมีผู้ใดกำราบเขาได้ นอกจากท่านเมธาจารย์ ท่านกำลังหมายถึงเรื่องนี้ หรือว่า วรินธร กำลังจะมาที่สสิกันธรา นรนินเอ่ยถามไป เมธายังคงนิ่งงัน อยู่ในรอยยิ้มเปี่ยมการุณนั้น วรินธร แม้จะอหังการอย่างไร ก็ยังมิถึงกับสิ้นไร้สติปัญญา ข้ายังเชื่อว่าพวกเรา จะเป็นเป้าหมายสุดท้ายของเขา เมธาเอ่ยตอบ นรนินยิ่งฟังยิ่งสับสน หรือว่าจะเป็นพวกพูด ทว่าตอนนี้ศิรนารา หลีกลี้หนีหน้าไร้ร่องรอย ผู้อย่างรู้ในหมู่พวกข้าเชื่อว่า เขามิได้อยู่ในภูตปรการแล้ว แต่ยังมิมีผู้ใดรู้ว่า ยังมีที่ใดให้เขาหลีกเร้นไปได้อีก นรนินยังพยายามขบคิดตาม เมธาเพียงปลายตา มามองเขาคราหนึ่ง ก่อนจะออกก้าวเดินไป สายตาเหม่อมองไปยังฟ้าไกล เรื่องของศิรนารา ยังมิใช่ปัญหาในตอนนี้ แต่สหายเก่าบางกลุ่ม กำลังมาหาเรา ผลการพิสูจน์ซึ่งอิทธิอำนาจ และจิตราสมาบัติ คงยากหลีกเลี่ยง ข้าเพียงต้องการรู้ว่า พวกท่านพร้อมรับศึกเพียงไร ในเพลานี้ เมธาถามโดยมิได้หันมา พวกเราไม่มีที่ให้ถอยแล้ว แต่ถึงมี ก็จะมิยอมทอดทิ้งสิตรคันธร แดนมาตุภูมิของพวกเรา ไปอีกเป็นอันขาด ท่านเมธาจารย์วางใจได้ ไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่ พวกเราก็ขอสู้ จนลมหายใจสุดท้าย นรนินยืนยันอย่างหนักแน่น จนเมธาต้องหันกลับมามอง สายตาทั้งสองคู่ จ้องประสานกันอย่างรู้ใจ ถ้าเช่นนั้น พวกเราชาวสัตยา ก็คงหมดสิ้นกังวล ท่านจงกลับไปเตรียมพร้อมเถิด ไม่เกิน2 ราตรีนี้ พยุหะเอกอาชาของท่าน คงต้องผงาดกลางศึกแห่งทุ่งกว้าง ของสิตรคันธรอีกครั้งหนึ่ง เมธาเอ่ยตอบ นรนินก็เพียงค้อมศีรษะให้แล้วหันไป แล้วพบกันอินยา นรนินกล่าวแล้วก้าวเดินกลับไป ขึ้นอาชาของตน ก่อนจะนำพวกควบตะบึง มุ่งตรงสู่สสิกันทรา อินยาได้แต่มองตาม มิได้แสดงท่าที จะติดตามแต่อย่างไร เมธาค่อยก้าวเข้ามาใกล้ เขาใช้มือลูบคลำที่ใบหน้าของอาชาแสนรู้ ไม่นานหรอกอินยา เวลาของเจ้าก็จะมาถึง เมธากล่าว ทั้งรอยยิ้มเปี่ยมการุณเช่นเดิม